สวัสดีครับผมกับเมฆนะครับจากเพจมิตซูเหนือเมฆ by นักบินเมฆนะครับกับวันนี้เราก็มาพบกับ Xpander Cross สีขาวมุกนะครับอีกในอีกหนึ่งสไตล์ที่มีชุดแต่งด้านนอกกันนะครับผมมาดูถึงราคาของเจ้า Xpander Cross เอช อี วี ก่อนละกันนะครับราคานะครับตอนเปิดตัวอยู่ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาท แต่ตัวนี้ปรับราคาแล้วครับขึ้นมาอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทเลยบอกเลยว่าปรับมาแค่นี้นะครับจากลดราคารถน้ำมันขึ้นมาประมาณหมื่นกว่าบาทเนี่ยเรียกว่าคุ้มค่าแน่นอนสำหรับเจ้า Xpander Cross เอช อี วี นะครับเอาง่ายๆ เรามาดูถึงความแตกต่างของ Cross เอช อี วี ก่อนละกันว่าแตกต่างกับรถน้ำมันยังไงนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือภายนอกเราก็จะเห็นถึงเรื่องของตัวกระจังหน้าและด้านข้างที่จะมีสัญลักษณ์ เอช อี วี ขึ้นมานะครับผมลายล้อแม็กก็จะล้อแม็กจะเหมือนกันแต่จะมีแถบสีดำด้านข้างอยู่แปะที่ล้อแม็กเพราะมีคลิปน้ำเงินขึ้นมาทำให้ดูว่าเป็นเนี่ยเป็นรถ เอช อี วี นะครับผมนอกจากที่จะมีเรื่องของการตกแต่งด้านนอกแล้วก็จะมีเรื่องของตัวระบบภายในที่จะมีพวงมาลัยใหม่ขึ้นมาหน้าจอใหม่ขึ้นมาเป็น แอล ซี ดี แปด นิ้วครับมีการทำระบบใหม่ขึ้นมานะครับเกียร์ไฟฟ้านะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ด้านหลังนะครับเป็นดิสเบรกแล้วนะครับเปลี่ยนจากดรัมเบรกเป็นดิสเบรกแล้วเรียกว่าแค่นี้นะครับบอกเลยว่าสิ่งที่แตกต่างมานะครับนี่ยังไม่รวมถึงตัวระบบเครื่องยนต์ที่เปลี่ยนไปด้วยที่เป็นระบบน้ำมันกับไฟฟ้าด้วยนะครับเรียกว่าแตกต่างกันแค่ หนึ่งหมื่น กว่าบาทเนี่ยได้มาคุ้มค่ามากๆสำหรับตัวนี้นะครับ มาเรามาดูกันว่าตอนนี้คันนี้แตกต่างโอ้ยไม่ใช่ตกแต่งกันภายนอกยังไงบ้างอย่างแรกเลยนะครับก็ สติกเกอร์ Xpander Cross นะครับตัวนี้ก็คือเป็นสีดำด้านนะครับผมมีตัวหนังสือ X สีแดงนะครับแต่บอกว่า X ตัวหนังสือตัวนี้มันมีโอกาสหลุดนะครับก็คือถ้าหลุดไปก็จะเป็นสีดำด้านเหมือนกันหมดทั้งหมดอย่างนี้เลยนะครับลองมาถึงด้านล่างนะครับด้านล่างเป็นชุดแต่งของ Sport Rider นะครับซึ่งมีตัวด้านข้างนี้นะครับก็จะมีของตัว Daytime Running Light แล้วก็คลิปสีฟ้านะครับให้เข้ากับความเป็นรถไฮบริดขึ้นมานะครับผมอ่าในนี้เดี๋ยวตากล้องมาเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับตัวด้านข้างตัวนี้นะครับก็ เป็นชุดแต่งนะครับเป็นสเกิร์ตยาวเลยตั้งแต่ด้านหน้าสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีคลิปสีฟ้าตรงนี้นะครับยาวมาถึงตรงด้านหลังนี้เลยทำให้รถเรียกว่าไม่จืดชืดเกินไปนะครับมีการตกแต่งขอบขึ้นมาทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นนะครับกับด้านข้างนะครับที่จะเห็นสัญลักษณ์ ไฮบริด อี วี ตรงนี้นะครับผม ขึ้นมานะครับนอกจากนั้นก็มีการตกแต่งเรื่องของการติดฟิล์มขึ้นมาลูกค้าสามารถเลือกติดฟิล์มได้ว่าต้องการบานหน้าความเข้มเท่าไหร่บานคู่หน้าคู่หลัง เลือกได้ทุกบานเลยสำหรับที่ลูกค้าอาจจะมีต้องการผิดว่าแค่บานหน้าสี่สิบก็ได้หกสิบก็ได้สำหรับคนที่อาจจะเรียกว่าบางท่านที่เริ่มมีอายุและสายตาไม่ดีเวลาขับฟิล์มมืดๆมากเวลากลางคืนมันจะมองลำบากนะครับผมมาถึงด้านข้างก็จะมีติดเรื่องของกันศาสตร์เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็เบ้ามือจับอันนี้เป็นเบ้ามือจับทรงปีกนกนะครับเป็นลายเคฟลาตัวนี้เรียกว่าสวยงามมากเลยตรงนี้นะครับต้องอยากให้ตากล้องเข้ามาซูมดูใกล้ๆอ่ะเห็นไหมจะเห็นลายเลยว่าเป็นเคฟลาสวยมากนะครับตัวนี้นะ มาถึงด้านหลังบ้างนะครับมาดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับชุดแต่งด้านหลังตรงนี้นะครับจะเป็นทรงท่อใบไม้นะครับสี่ท่อเลยนะครับสำหรับของชุดแต่งของตัว Sport Rider นะครับเรียกว่าสวยงามมากๆนะครับสำหรับท่านที่อาจจะดูในจอไม่สวย อาจจะไม่เห็นชัดเท่าไหร่นะเพราะว่าพอดีด้านหลังมันมืดนิดนึงแต่ว่าบอกเลยว่าตัวจริงนะสวยมากๆนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะก็ยังไงเดี๋ยวเรามา สำหรับลูกค้านะครับลูกค้าที่ สนใจนะครับว่ารถคันนี้เป็นอย่างไรยังไงบ้างนะครับการโปรโมชั่นสำหรับการออกรถอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตัวนี้นะครับดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรถก็อยู่จริงๆอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับตัวนี้ลูกค้ามีงบเท่าไหร่ ดาวเท่าไหร่ ดอกเบี้ยตอนนี้ยังไงบ้างลูกค้าถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อเบอร์เมฆด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะครับยังไงวันนี้เมฆก็ขอบคุณทุกท่านนะครับก่อน ปิดคลิปนี้ก็รบกวนทุกท่านนะครับก็อยากให้กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยละกันนะไปได้เป็นกำลังใจในการรีวิวคลิปต่อไปขอบคุณครับ
Feel when I feel like dying, I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, cause my grind's contagious.